ผู้บัญชาการชุดเฉพาะกิจนราธิวาสนะคะเป็นผู้แทนผู้อำนวยการกองรักษาความมั่นคงภายในภาคที่สี่ส่วนหน้าค่ะส่งต่อความห่วงใยนะคะมอบข้าวสารเพื่อน้องให้กับเด็กๆกำพร้าในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่หน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสค่ายกัลยาณิวัฒนาตำบลกาลุวออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพลตรีเฉลิมพรคำเขียวผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่สิบห้าในฐานะผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสเป็นผู้แทนนะคะพลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ส่งมอบข้าวสารหอมมะลิจำนวนสองร้อยห้าสิบกิโลกรัมจำนวนห้าสิบถุงพร้อมน้ำดื่มจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบขวดให้กับทางด้านของนางแยนะสแลแมผู้ประสานงานกลุ่มสตรีที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ชุมนุมอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสเป็นตัวแทนรับมอบข้าวสารและน้ำดื่มนำไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆกำพร้าในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส ทางนี้ทางด้านพลตรีเฉลิมพรคำเขียวนะคะระบุว่ากิจกรรมดังกล่าวจัดขึ้นค่ะเพื่อส่งต่อความห่วงใยจากทางท่านแม่ทัพภาคที่สี่นะคะถือเป็นการร่วมด้วยช่วยกันในการแต่งเติมรอยยิ้มให้กับเด็กๆซึ่งเป็นเด็กกำพร้านะคะและก็เด็กยากจนในพื้นที่อำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสทั้งนี้นะคะยังได้มีการพบปะพูดคุยกับผู้ประสานงานกลุ่มสตรีและเด็กกำพร้าเพื่อสอบถามถึงสภาพความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตปัญหาข้อขัดข้องในการดำเนินชีวิตรวมถึงความต้องการที่ทางหน่วยทหารจะสามารถเข้าไปให้การช่วยเหลือพร้อมกล่าวให้กำลังใจเด็กๆนะคะเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตต่อไปด้วยค่ะ